สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าสักคันหนึ่งนะครับ ผมอยากแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับ BMW นะครับ iX3 นะครับ M Sport ปี 2022 นะครับ คันนี้ออปชั่นจัดเต็มมากๆนะครับ ออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ เขาจะดีไซน์เป็น ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็กระจังหน้าครับเขาจะมาพร้อมกับสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล้องให้ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบตตัว i นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ ส่วนด้านล่างนะครับเขาจะดีไซน์ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับออปชันนะครับเซนเซอร์ด้านหน้า 6 จุดนะครับ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับล้อแม็กคันนี้นะครับมาพร้อมขนาด 20 นะครับ เป็นล้อแม็กรถไฟฟ้าที่ดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มี ให้เรื่องความ aerodynamic นะครับล้อแม็ก M Sport แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบช M นะครับ แล้วก็มีครีบนะครับ ตกแต่งด้วยครีบสีดำนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับ คันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับ ซ้ายด้านล่างเนี่ยจะดีไซน์เป็นสีดำนะครับ ให้ความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะดีไซน์เป็นไฟ LED ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยให้อารมณ์ไฟท้ายเป็นแบบว่า 3 มิตินะครับ เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Badge I นะครับ X3 นะครับ ตัวโลโก้นะครับเขาจะตกแต่งเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้ครับเป็น รถไฟฟ้านะครับ ด้านล่างก็มาพร้อมกับออปชันนะครับเซ็นเซอร์ 6 จุดนะครับ แล้วก็ดีไซน์ ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีกล้อง โอเค มาดูห้อง ความจุสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะครับ โอเคครับ ฝาท้ายไฟฟ้า มาดูด้านในเจ้าคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อม Adaptive Cruise Control นะครับ คันนี้พวงมาลัย M Sport นะครับผม แล้วก็ตรงกลางนะครับ เขาจะมีเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ตรงเกียร์นะครับ เขาจะใช้ดีไซน์เป็นสีฟ้านะครับ เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถ พลังงานไฟฟ้านะครับ โอเค มาดู ด้านท้ายกันบ้าง โอเค แถว 2 สภาพเนี่ยเหมือนใหม่มากๆเลยครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ อยู่ในสภาพดีมากๆนะครับ แล้วก็มีแอร์ ตอนหลังมาให้ด้วยนะครับ legroom headroom เนี่ย ผมว่าเหลือเยอะมากๆนะครับ ยังไม่พอนะคันนี้มีไฟ ambient light ด้วยนะครับ ด้านใน โอเค คันนี้นะครับ รองรับการชาร์จ AC DC นะครับ AC เนี่ยจะรองรับสูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์นะครับ ส่วน DC เนี่ยรับสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ครับ ชาร์จจาก 0 ถึง 80 เนี่ยใช้เวลาเพียงประมาณ 30 ถึง 40 นาทีเท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่คันนี้อยู่ที่ 80 กิโลวัตต์อาวเท่านั้นครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะครับ ผมอยากแนะนำรถไฟฟ้าจากค่าย BMW นะครับ ก็คันนี้นะครับ BMW iX3 นะครับ M Sport นะครับ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ยางก็ยางใหม่นะครับ ยางคันนี้เป็นยางโยโกนะครับ ปี 2024 เลยนะครับ ก็คันนี้นะครับ Bsi เหลือเยอะนะครับ เหลือถึงปี 2028 ครับ คันนี้นะครับพละกำลังนะครับอยู่ที่ 286 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร ผมว่าเหลือเฟือนะครับ ทุกการใช้งานนะครับ ก็คันนี้สนนราคาอยู่ที่ 2,150,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากมองรถไฟฟ้าดีๆสักคันหนึ่งไว้ใช้นะครับ ก็อยากจะแนะนำคันนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูมาช่องทางคลิปวิดีโอออนไลน์นะครับ ก็สามารถแจ้งได้นะครับว่าดูมานะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมเคลือบแก้วพรีเมียมนะครับ มูลค่า 25,000 บาทให้ไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่แจ้งมานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้อีกนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเซลลิสขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ